ผิวสวยไม่เข้าใจกลไกการแฮ็กความแก่ บ้านใครมีผงชาเขียวและชอบดื่มชาเขียวเป็นประจำอยู่ มาร์กเลอค่าเป็นมาร์กสูตรในครัว ทุกคนรู้ปะว่า เบื้องหลังไข่ที่เราใช้กินทุกวันเนี่ยนะคะไข่สดๆเนี่ยแหละ เขาเอามาทำสปาหน้ากันสปาหน้าเนี่ยได้รับความนิยมมากนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำสูตรแต่อยากรู้ไหมว่าทำไมเขาต้องเอาไข่ขาวมาทำสปาหน้าไข่ทุกคนรู้เนาะว่ามันมีส่วนประกอบที่เป็นโปรตีนนะคะเราจะใช้กับหน้าเนี่ยเขาจะไม่ใช้ไข่แดงนะคะเขาจะใช้ไข่ขาวจะแม่จ๋าไข่ขาวที่แม่ใช้กันเนี่ยแหละ ต่อไปนี้ตื่นมาตอนเช้าหลังจากนี้พ่อจะได้กินแต่ไข่แดง ไข่ขาวไปไหนอ่ะอ๋อฉันเอามามาร์กหน้าแล้วข้อดีข้อเสียเป็นไงไปฟังกันค่ะ เขาบอกว่าไข่ขาวคุณสมบัติเนี่ยนะคะมันจะช่วยในการกระชับรูขุมขน เพราะว่าโปรตีนในไข่ขาวเนี่ยนะคะมันจะช่วยทำให้ผิวเรารูขุมขนนะคะมีความกระชับเล็กลงชั่วคราวแต่ว่าชั่วคราวบ่อยๆซ้ำๆมันก็ทำให้ผิวเราดูละเอียดได้ ใครที่เริ่มรูขุมขนกว้างแต่งหน้ายากนะคะเหงื่อออกเหงื่อไหลไข่ย้อยนะคะแต่งแบบแล้วรู้สึกว่าเมคอัพมันตกลงไปในร่องตัวนี้นะคะลองดูเพราะว่าไข่ขาวเนี่ยมันจะช่วยกระชับรูขุมขนของเราได้ และคุณสมบัติต่อมาเด่นๆของมันก็คือมันจะช่วยควบคุมความมัน ใครที่รู้สึกว่าตัวเองผิวมันนะรำคาญหน้าจังเลยผิวมันง่ายเหม็นน้ำมันหน้าเนอคือแบบต้องระวังคนผิวมันนะมันจะมาเพราะบางทีสิวหรือว่าแม้กระทั่งพวกรูขุมขนที่กว้างขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะไข่ขาวเนี่ยจะสามารถช่วยคุมความมันได้ด้วย และนอกจากนี้แล้วนะคะก็สามารถช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ด้วยอย่างอ่อนโยนนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยขจัดผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วผิวแก่ผิวเหี่ยวออกไปได้ และต่อมาคุณสมบัติหลักๆนะคะก็จะช่วยลดสิวแล้วก็สิวที่มันจะมีสิวหนึ่งที่น่ารำคาญคือสิวหัวดำ มันจะมีคุณสมบัติเด่นในการช่วยลอกสิวหัวดำกับสิวเซียนเพราะมันเล็กแล้วเวลาเราไปแคะแกะเกาเนี่ยมันอักเสบนะผิวพรรณไม่ได้มันไม่นะคะยิ่งบริเวณจมูกเนี่ยเนาะเราสามารถใช้ไข่ที่มีอยู่ในครัวเนี่ยเป็นตัวช่วยได้เพราะฉะนั้นสูตรเนี้ยจะต้องใช้ให้ถูกวิธีด้วยมันจะมีเทคนิคของมันเพราะอยู่ดีๆเราเอาไข่ขาวไปทาเลยถามว่ามันช่วยไหมอาจจะยังช่วยได้ไม่ดี และคุณสมบัติต่อมาจะช่วยให้ผิวพรรณเราดูสดใสและเนียนขึ้นมาร์คสูตรในครัว ไม่ได้ล้อเล่นสูตรแต่ละสูตรบางตัวเนี่ยนะคะเราเรียนตอนคลาสที่อยู่ในคลาสวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางด้วยเขาเรียกว่าคลาสส่งท้ายเป็นคลาสสนุกสนุกแม่จ๋าน้องลืมไปว่าน้องยังไม่มีไข่ ใครมีไข่ให้น้องบ้างแม่น้องขอเวลา2 วิน้องขอไปเก็บไข่ก่อนได้ปะคะ
It's been raining the whole day through.
ไข่มันก็จะพรีเมียมนิดนึง ลักษณะนี้นะคะจะเป็นเกล็ดอุ้ยทำไมมันเหลืองอะ และก็จ๋าแม่จ๋า ตัวนี้เราจะใช้ชาเขียวที่ทุกคนชงดื่ม 1ช้อนโต๊ะ นิดๆคุกคิก
Nothing but cloudy skies. Got 9,999,000.
สวยเลย อาจจะไม่ได้ช่วยในกลไกของการลดความเหี่ยว หรือว่าไปเติมเต็มความชุ่มชื้นอะไรนะคะ แต่ถ้าใครอยากมาที่อยากใช้สูตรในการแก้ปัญหาอย่างที่บอกผิวมันรูขุมขนกว้าง แล้วก็เขาเรียกว่าอยากจะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ หรือแม้กระทั่งพวกรำคาญพวกสิวเล็กๆที่เป็นหัวดำนะคะ ที่แบบเห็นแล้วเป็นหัวดำๆแล้วเรารำคาญนะเราไม่อยากไปกดไปทำอะไรมาหรือว่ารูขุมขนเราอาจจะกว้างขึ้นนะตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยปรับสภาพได้ตัวหนึ่งนานๆทีทำสักสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งก็จะช่วยให้ผิวเราดีขึ้นนะคะ เราไม่อยากให้ทุกคนที่รอถึงจุดจุดนี้ หาซื้อยาก
แต่ถ้าไม่อยากยุ่งยากอยากได้มาร์คที่เน้นเรื่องการลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำความเหี่ยวย่นแล้วก็ ขอแนะนำมาร์คโบท็อกทองคำตัวนี้เลยค่ะ รับรองว่าหน้าเด็กสว่างใสปิ๊งกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะคะ
ไม่ใช่ว่าที่ไหนก็มีนะคะ สูตรดีๆ แบบนี้ และหลายครั้งเป็นสินค้าที่ลูกค้า VIP VVP Premium ลูกค้าใหม่ ต้องเปิดใจเพราะเขาเด็ดจริงเป็นนางเอกของแบรนด์ Botox Growth Factor เลเซอร์ผิวไม่ใช่แค่ทองคำแล้วนำธรรมชาติอย่างสารสกัดสมุนไพรสีทองเข้ามาใช้ พิเศษไฉไลไม่เหมาะกับคนล้อเล่นกับผิวนะคะ สูตรนี้ริ้วรอยหายเกลี้ยง หน้าตึงเหมือนดึงมา ไม่ได้ดึงมันตึงเอง ยิ่งกว่าการทำสปาคอร์สละ 2-3 พันต่อครั้ง ตัวนี้ 1 กระปุกใช้ได้ 20 30 40 50 60 ไปจนถึงหลายครั้ง ผิวสวยไม่ใจกลไกการแฮ็กความแก่